กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงสุดท้ายนะคะกับช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะวันนี้พี่ตุ้มก็พาไปไกลอีกเช่นเคย
ครับ อืม นิวซีแลนด์นะครับเราไปดูร้านเสื้อผ้ากันอีกแล้วนะครับร้านเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่นำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันอาจจะเรียกว่าบ่อยกว่าประเภทสินค้าอื่นๆเนี่ยเพราะว่าร้านเสื้อผ้าเนี่ยจะมีไอเดียแล้วก็มีแนวทางการตกแต่งที่เรียกได้ว่าแปลกและไม่ซ้ำแนวกันเลยนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเสื้อผ้าเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าจริงๆมันเหมือนเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นสินค้าแฟชั่นที่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องการซื้อใช่ไหมคะแต่ว่าการดีไซน์ที่แตกต่างกันมันก็จะสร้างความต้องการที่แตกต่างกันเช่นกัน
ใช่ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ร้านเนี่ยจะสร้างบุคลิกให้เสื้อผ้าได้
ถูกต้อง
เราอยากจะเห็นว่าเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยมีบุคลิกยังไงบางทีบรรยากาศของร้านเนี่ยก็เป็นตัวช่วยนะ
ใช่แล้ว
ที่จะทำให้เกิดความต้องการตรงนั้น จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเฉพาะสินค้าเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับสินค้าทุกๆสินค้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องการร้านเนี่ยช่วยส่งเสริมเช่นกันนะครับร้านอาหารต้องการไหมแน่แน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องการ ทุกร้านเลย
ทุกๆร้านทุกๆร้านเสื้อผ้าแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ร้านอะไรครับน้องตูนร้าน
โอ้โห ครบทุกอย่างค่ะพี่ตุ้มอืม
ครบทุกอย่างนะครับ เพราะว่าบรรยากาศของร้านหรือบรรยากาศของที่ทำงาน
ค่ะ
จะช่วยทำให้คนที่ต้องการมาใช้บริการหรือว่าต้องการมาซื้อสินค้าเนี่ยได้ทราบถึงลักษณะของบุคลิกของสินค้าได้อย่างชัดเจนนั่นเอง
นะคะ
นะครับ เรามาดู close hanger กันนะครับดูแค่ปากประตูนี้ก็รู้แล้วว่าร้านเสื้อผ้าแน่ๆแขวนอยู่เลยนะครับ
อ่ะ อืม มีไม้แขวนเสื้อแขวนอยู่
และไม่แขวนที่ประตูร้านเท่านั้น มาดูด้านในกันนะครับ
ค่ะ
เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับนำเราเข้าไปในจุดต่างๆของร้านนะครับ ไม่นำด้วยเส้นก็นำด้วยแสงนะครับ ก็มี
อืม
indirect light นะครับที่เป็นหลอด แอล อี ดี เนี่ยเป็นแสงสีฟ้าเนี่ยซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเดินชมสินค้าในส่วนต่างๆไปได้นะครับ
ค่ะ
มีเมฆน่ารักน่ารักนะครับ มีเสื้อที่เหมือนกับว่าจะลอยออกมาได้นะครับ เหมือนกับลอยออกมาจากเมฆ เหมือนเป็นงานพยายามจะทำให้ร้านดูเป็นสองมิติ
อืม
นะครับ และเสื้อผ้าก็พยายามจะทำให้ดูเป็นสองมิติด้วย
ค่ะ
นะครับ ให้ดูเหมือนแบบเสื้อที่อยู่ในหุ่นโชว์เสื้อที่อยู่ในภาพสเก็ตช์นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นสายต่างๆที่ใช้ในร้านเนี่ยก็พยายามจะทำให้ดูเบา
ค่ะ
แล้วก็เส้นต่างๆเนี่ยได้ลอยออกมานะครับเช่นเส้นสีฟ้าของกระจกที่ไว้สำหรับดูหรือว่าลองทาบเสื้อเวลาเราจะเลือกซื้อเสื้อผ้านะครับเส้นสีฟ้าที่เป็นราวที่ยื่นออกมาจากผนัง
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะเป็นราวแขวนผ้านะครับแล้วก็เส้นสีฟ้าที่พื้นที่นำไปสู่
อืม สายตา
ห้องแต่ง่ตัวนะครับ
ตางๆ
ห้องรองเสื้อนะครับ
ค่ะ
และที่เหลือเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้
ค่ะ
ห้องรองเสื้อที่ใช้ sticker wall นะครับ เป็นรูปเก้าอี้ แล้วก็มีเก้าอี้จริงวางอยู่ข้างๆน่ารักมากนะครับ
อืม ค่ะ
โดยที่มีราวนะครับสำหรับเวลาเราถอดเสื้อผ้าเนี่ย
ไว้แขวนเสื้อผ้า
ไว้แขวนเวลาเราถอดหรือว่าเสื้อผ้าที่เราจะมารองนะครับโดยมีเป็นภาพสองมิติเช่นกันนะครับ
ค่ะ อืม
ของเก้าอี้แล้วก็เป็นของโคมแขวนหรือ chandelier เนี่ยโชว์ไว้นะครับ ก็ทำให้ ห้องรองเนี่ยดูโดดเด่นนะเห็นไหมน้องตูนเขาจะใช้เป็นแบบเก้าอี้ที่นั่งจริงเนี่ยเขาจะเลือกเป็นแบบโพลีเอสทีลีนใสๆนะครับจะได้เขาเรียกไม่ขโมยซีนกันกับเก้าอี้
ค่ะใสๆ อ๋อถ้าเป็นถ้าทึบเนี่ย
ที่เป็นภาพ
มันก็จะมันก็จะแข่งกัน
เหมือนเก้าอี้มีสองตัวแล้วทำไมต้องมีสีอีกอันหนึ่งใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยเราพยายามจะเลือกให้มันดูเป็นเหมือนโต๊ะข้างเป็นสตูนะครับเป็นใสๆนะครับก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกนำมาใช้ในการตกแต่งร้านตัวเองได้นะครับมาดูตรงเก๋ๆตรงบริเวณเคาน์เตอร์แคชเชียร์ตัวนะครับ
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ เขาติด wall sticker ที่เป็นทำไมเขาต้องทำเป็นลวดลายให้ลายขนาดนี้คะพี่ตุ้ม
พี่ตุ้มคิดว่าน่าจะเป็นตัวจุดจบสายตาหรือจุดเน้นืเพื่อให้เกิดความโดดเด่นเพราะเมื่อกี้อย่างที่เราบอกเนี่ยมันจะเป็นเส้นเส้นเดียวหมด
อ ม เพราะว่า ใช่อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น mass mass หนึ่งเลยกับเคาน์เตอร์สีชมพู
อ
นะเพืราะเป็นเส้นสีฟ้าแล้วเป็นเส้นสีฟ้าแล้วก็มาเป็นเคาน์เตอร์สีชมพูก็เป็นจบนะครับก็คือว่า
มเออตัดกันเลยเนาะ เออเออเออ ค่ะ
เลือกเสื้อผ้าเสร็จก็มาจบโดยการเอาเสื้อผ้ามาจ่ายเงินนะครับเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงไปแล้วหิ้วไปนะครับ
อื มมีที่มา อืม
นี่แหละครับไอเดียดีๆอย่างนี้นะครับเราจะมีนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ที่ไอเดียร้านเด็ดในรายการร้อยเรื่องร้านนะครับคุณผู้ชมที่มีไอเดียดีๆอย่างนี้อยากแชร์กันนะครับเป็นร้านของเราเองก็ได้ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วเราบอกว่าเวลาเราเนี่ยเก๋นะสวยนะอยากจะมาโชว์หรือว่าอยากให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่อยากจะมีร้านสวยๆแบบนี้นะครับก็ส่งมาที่รายการได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม เก๋นะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ คลิกมาเลยนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ร้อยเรื่องร้านค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้เวลาของพี่ตุ้มและตุลหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ